สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 นะครับ กรง DK บางบอนก็ ทีแรกคนซ้อมเขาบอกว่าจะไป 141 กิโล แต่วันนี้ซ้อม120 กิโลนะครับ ก็ไม่ทราบว่าตรงไหน ก็ไม่เป็นไร บินได้ทุกระยะ ปล่อยยังไงก็บินได้แล้วเพราะนกมันบินกันจนหลับตาบินแล้ว <coughs> ครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ชมว่านกมันมากันชุดแรกกี่โมง นะครับ <coughs> ตอนนี้ 7:38 ชุดแรกไม่รู้มาตรงไหนว่าเมื่อเช้าขึ้นไปเฝ้าไม่ทัน นะครับ ปกติเคยปล่อย 7 โมงแล้วบอกว่าจะปล่อย 140โผล่มาบนหลังคาแล้วเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่า มาทิศไหนด้านไหน อยู่บนหลังคาละ 3-4 ตัว ตอน38 กว่า ครับ 3 ตัว สีกานี่ไม่รู้ตัวไหนแต่ไอ้กาปีกขาวที่พอรู้แล้วตัวไหน หลานถ้วยลำปาง ตัวผู้กาปีกขาวมีตัวเดียว ครับ ถ้าก็เห็น อยู่3 ตัวนะครับมุดลงไปตัวแล้วมาในอากาศอีก2 3 ตัวนี้ถือว่า ทิ้งฝูงเยอะนะ เดี๋ยวฝูงน่าจะมา43ประมาณ42 43แต่3ตัวแรกเนี่ยทิ้งฝูงนานหน่อย ก็มันแค่ระยะซ้อมนะครับอย่าไป จริงจังอะไรมากมายนี่คือระยะซ้อม ซ้อมกับแข่งมันไม่เหมือนกันคนละบรรยากาศกัน ก็ชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ชุดแรกรู้สึกจะทิ้งกันห่าง ก็สรุปว่าวันนี้ <coughs> ซ้อมก็ไม่ได้ทำวิดีโอให้ดูนะครับ วิดีโอสดไม่สดไม่ได้ทำให้ดูก็มาดูที่กล้องวงจรปิดเอา นะครับ ตัวแรกมา38 กว่า ชุดแรกมา3ตัวนะครับ แล้วก็มาบินวนอีก2ตัว ตามหลัง ถือว่าทิ้งฝูงเยอะนะแสดงว่า ชุดเนี้ย ปล่อยพร้อมกันหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ก็200กว่าตัวก็ไอ้พวกนี้คงจะ ฉีกมาก่อน นะครับพวกนี้ฉีกมาก่อน ไอ้พวกชุดหลังๆนี่คงจะ ถลำลึก ไปหน่อย นกต้นทางก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ใครฉีกตัวดีก็ดี ฉีกตัวไม่ดีก็ย้อนมา เป็นธรรมดา นี่เป็นตัวที่4แล้ว มุดลงไป3ตัวแล้ว เฝ้าไม่ทันเฝ้าไม่ทัน เดี๋ยวดูก้อนใหญ่ก้อนแรก นะครับก้อนแรก เมื่อกี้เปิดดูเทปไปรอบแล้วมันจะมา2ก้อน ครบนะครับ คือเป็นนับนกไม่มีตกฝูงครบ4วันนี้ซ้อม41ตัว ทั้งหมดมี42ตัวชนไม่ได้ไป ตัวชนอยู่ในช่วงฟื้นตัว ชนหน้าอกพวกนี้ต้องพักฟื้นนานหน่อย มาแล้วก้อนนี้มาแล้ว มาตรงๆมาจากกรงเอก <coughs> กลุ่มนี้มาเยอะหน่อย นะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็ให้ชมต่อเนื่องไปเลยอันนี้ก้อนแรก หลังจากที่มา3ตัวก่อน3ตัวแรก38แล้วก็ มาอีก2ตัว แล้วก็มาเนี่ยชุดเนี้ย ชุดใหญ่เลย แพ็คใหญ่แพ็คใหญ่ เดี๋ยวจะมีมาอีกชุดหนึ่ง ปิดท้ายแล้วก็จบเลยไม่มีตกฝูง มาตาม <coughs> เวลาแต่อาจจะบินกันคนละล่องหรือว่า บินถลำลึก ใครจะถลำลึกนั่นแหละ เอานกป่ามาด้วยหนึ่งตัว วันนี้เฝ้าไม่ทันเลยนะครับ ปกติเขาเคยปล่อย7 โมง วันนี้มาปล่อย6:20ก็เฝ้าไม่ทันอยู่แล้ว ครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกสักก้อนหนึ่ง ก้อนใหญ่ก้อนที่สองมาละ น่าจะมาจากกรงเอก นั่นแหละ นี่ก็แปลกใจนะไอ้สามตัวแรกมันมามันยังไงนะ ฉีกไปยังไง ครบครับ ก็ดีนะปีนี้สายใต้ จากการประเมินดูว่านกสุขภาพดีนะครับ การซ้อมก็ดี นี่ครบมาสี่เที่ยวแล้วนะ มาแบบครบๆยังไม่มีไปไหน ยังไม่ล้มหายตายจาก ก็มีเฉียวชนอยู่2ตัวแล้วก็ อีกตัวยังพักฟื้นอยู่ไอตัวเย็บซ้อมต่อได้ละ บินง่ายบินสบายสบาย ตัดมาดูในกรงเลย ตอนนี้กินน้ำเก่าไปก่อน มีอยู่ครึ่งขันยังไม่ได้ชง <coughs> ไม่ได้ชงอะไรเลย นะครับ กรงในเนี่ยเป็นกรงลูกนก กรงนอกจะเป็นนกที่เพิ่งมา กรงหน้าเนี่ยข้างหน้า กรงตะแกรงนั่น <coughs> นั่นกรงลูกนก ลูกนกเหนือ ก็มีอยู่แค่นั้นแหละ มีเกาะ มีอยู่ยืนจ่อปากช่องไม่ยอมลง โอเคนะครับ พรุ่งนี้ซ้อมไม่รู้ที่ไหนนะครับ